หักดิบเลยนะ เอาแบบดิบล้วน น่ากินไหม น่ากินไหมครับ
จะกินละ
โอ้วายูอยากกินไม่ไหวแล้ว
อยากกินละ
เซตซาชิมิรวม อื้อหือเต็มคำ เอาเลยเอาเลยลูก นี่ ลอง ข้าว
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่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 กินไม่กิน
อ๋อ <laughs> อันนี้อะไร
กินไม่ได้ มา วันนี้ด้วยความที่ ยุ้ยอ่ะวันก่อนบอกว่าเบื่ออาหารเบื่อข้าว ก็เลยอยากให้พามากินร้านอะไรก็ได้
อ่ะ
อาหารอะไรก็ได้ที่ไม่เคยกิน ก็เลยจัดให้เลยก็คือจะพามากินปลาดิบซูชิ แล้วเดี๋ยวจะรอดูว่ายุ้ยจะกินได้ไหมเพราะปกติยุ้ยเป็นคนไม่กินปลาดิบ
ไม่กินปลาดิบไม่ชอบแล้วกัน
เอ อ ไม่ชอบกิน อ่ะไป แล้วพวกเราก็อยู่กันที่ร้าน Faito sushi วันนี้เนี่ยหยวยอะพามาท้าทายระบบมากเลย เพราะปกติอะยุ้ยอะเป็นคนที่ไม่กินปลาดิบไม่กินซูชิเลย
ขอบคุณค่ะ
เป็นคนไม่กินอาหารญี่ปุ่น ตอนแรกอะกะว่าจะแบบ หักดิบเลยนะ เอาแบบดิบล้วน แต่ว่าพอมาแล้วก็กลัวจะกินไม่ได้ ก็เลยสั่งทั้งแบบดิบ แล้วก็แบบกึ่งสุกกึ่งดิบไปด้วย ร้านเนี้ยเป็นร้านที่ดังมากในสายสองนะ
อ่ะมามาแกะให้
เออ เป็นร้านที่รีวิวเยอะมาก นี่คือมาตอนเที่ยงโชคดีมากที่โต๊ะว่างหนึ่งโต๊ะ นี่ แซลมอนอาบูริด้ง อันนี้แคลิฟอร์เนียโร
รอก่อนลูกเดี๋ยวมามาตักให้โอเคไหม
อันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อ
ยิ้ม
อืมอายุ
ยิ้ม
น่ากินไหม น่ากินไหมครับ
จะกินละ
โอ้วายูอยากกินไม่ไหวแล้ว
อยากกินละ
อันนี้เป็นเซตซาชิมิรวม เอาแบบเป็นเซตแบบทั่วไปอะ กลัวไม่ใช่หรอก กลัวสั่งแพงแล้วว่าเรายุยไม่กิน เซตนี้สี่ร้อยกว่าบาท โอ้ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ
อะไรนะ
จะลองอันไหนก่อน ให้หนูลองกินนี้ก่อน เขาเรียกว่าเป็นแซลมอนอาบุริ
ไม่มีช้อนเหรอโทษนะคะ ขอช้อนหน่อย
อ่ะ ลองดู นี่ จิ้มซีอิ๊วนิดนึงก็ได้ นิดนึงแตะๆ อืม ลองดูได้ไหม
ก็อร่อยดี แต่ก็ไม่ไม่ได้ชอบอ่ะ
ไม่คุ้นปาก
อืมไม่คุ้นปาก แต่ไข่อันนี้อร่อย
อ่า
ข้าวหน้าเนื้อ
อันนี้ สั่งแบบสุกมาให้หนึ่งอันเผื่อยุ้ยกินปลาดิบไม่ไม่ไม่ไหว นี่
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
เออ อายุเอาไข่จิ้มไข่ปลา
อร่อย
ซาชิมิไหม นี่ปลาดิบลองของจริงแล้ว
เอาอันไหนดีวะเออเอาแซลมอนก่อน
เอาแซลมอนก่อนกินง่ายสุดน่าจะแซลมอน นี่ ดูดิ ลองคีบมาโชว์
นี่
ดูชิ้นใหญ่มาก ดูชิ้นใหญ่ๆนี่
อืม อร่อย
อร่อยไหม
แซลมอนดิบหนูกิน
ฮะ
ถ้าแซลมอนดิบอะหนูกินแต่ว่าแต่ก็กินได้ไม่เยอะ
อ่า อ่า
อร่อยอันนี้ปลาอะไร
อันนี้น่าจะเป็นทูน่ามั้ง
หรอ
เออ
อันนี้ยังไม่เคยกิน
ไม่รู้พี่เรียกไม่เป็น อันนี้เรียกไม่เป็น
อันนี้ปลาดิบลูกวายูกินไม่ได้
นี่ ต้องจิ้มเยอะๆฮะ โอ้ยหนู
อะไรใช่ไหม นี่
อื้อหือเต็มคำ วาซาบิ
อืมชอบแบบ อร่อยดี
อืม
แต่ชอบแซลมอนมากกว่ากินไม่ค่อยเป็นอ่ะ
อ่า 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 แต่ถือว่ากินได้ไหม
กินได้
เออ ถือว่าผ่านผ่าน แซลมอน คือแบบชิ้นใหญ่มาก ดู นี่จิ้มนิดนึง อืม แซลมอนสดมาก สดมาก คือแบบเด้งหวาน อร่อย เนี่ยดู คือแบบชิ้นเขาใหญ่มากเลยนะ ดูดิ ดูดิ
เอากินไหมกินข้าวหน้าเนื้อไหม
อืม อร่อย คือแบบปลาเขาสดอ่ะ แล้วหวานมาก
ชิมข้าวหน้าเนื้อนะ
เอาเลยเอาเลยลูก นี่ ลอง ข้าว แซลมอน อาบุริ นี่
เอามือรองด้วยเดี๋ยวหก
อืม
กินอะไรที่เราคุ้นเคยดีกว่า ปูอัด
คำใหญ่ๆเลย อื
อะไรนะลูก
ม มาเหนือ ถ้วยนี้ประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ ให้เยอะอยู่นะ นี่ อืม เนื้อเขาผัดมันได้หอมเลย
อันนี้ปลาหมึกเหรอ
ใช่ปลาหมึก
จะเคี้ยวขาดไหม
ไม่รู้ลองดูอ๋อวายุไม่ได้ วายุกินนี่สิครับเนี่ยของวายุน่ะ ใช่เรากินข้าววันน้
ข้าวอันนี
ี้ อืม อะไรนี่ของวายุอยู่นี่ ของวายุอยู่นี่ นี่นี่นี่อ่า จะลองกินดูลองกิน
อร่อยนะ
อืม ดู ชิ้นใหญ่มาก โชว์วายุโชว์ด้วยวายุโชว์ นี่ อร่อยไหม อือหือ
อื้อหือแตกในปาก เคี้ยวปลาหมึกไหมคะ
<laughs>
ใส่อะไร วายุอยากตักกินเองเหรอ
อืม ดูยุ้ยฝืดๆนะ
<laughs> ฝืดอยู่
คือด้วยความที่แบบยุ้ยไม่ค่อยชอบนะยุ้ยเป็นคนกินยาก เป็นคนกินแบบไม่ไม่หลากหลายเออแต่ก็แบบพยายามพามากินเนาะ แต่ว่าด้วยอันนี้แบบเป็นครั้งแรกๆด้วยละมั้ง เออ
เหมือนพี่จำได้ปะเหมือนเคยกินครั้งหนึ่ง ที่เป็น แบบนี้แหละแต่เป็นที่เขาแถมมาที่เราเคยไปกินปิ้งย่างหรืออะไรสักอย่างอะจำได้ไหมแต่ตอนนั้นไม่กิน
อ่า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  เออ
เหมือนพี่กินคนเดียวหรือเปล่าไม่รู้
อืมก็หนูไม่เอาอ่ะ คือยุ้ยแบบกินกินน้อยอย่าง กินแปลกๆยากเออ
ไม่แต่ถ้าแบบมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะกินอร่อยกว่านี้
<laughs>
ไม่เอาผมมาไม่กินปลาปะ
นี่ คน ครับไม่เอาวางวางวาง
ขิงดองนะลูกมากินไม่ได้ลูก
อืม
มันเผ็ด
เห็นไหม เอาที่อยากกินเด้อ
เออกินได้
หนูไม่เอาใช่ไหม ปลาหมึก ชิ้นใหญ่มาก อันนี้คือท้องแซลมอน อืม อืม หนูต้องลองกินท้องแซลมอนดู
ไหน
อืมอืม
เหรอ
อืม มันจะคนละ texture กัน
จะอิ่มแล้วอ่ะ เลี่ยนอ่ะป๊าป๊า
ตอนนี้ยุ้ยเริ่มส่งสัญญาณแล้ว เริ่มแย่แล้ว คือกินมานิดเดียวเอง เหลือเยอะมาก ในหัวตอนนี้ ต้องคำนวณแล้วว่ากินยังไงให้หมด รีบละเพราะเดี๋ยวจะอิ่มอิ่มไปละ
อันนี้เผ็ดของมามะเอาวาอยู่กินแล้วเนี่ยกินไข่หวานไข่หวาน เดี๋ยวตกนะลูก นั่งดีๆนั่งดีๆอุ้ย กินเลย
หน่วยเก็บ
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม หรือหอย
หอยไม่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 กินไม่กิน
อ๋อ <laughs> อันนี้อะไร
กินไม่ได้ น้ำเปลือกหอย
อ๋อ
เขาแค่จัดจานเฉยๆไอ้จะไปกินเปลือกหอยซะแล้ว
อ๋อ อ๋อนึกว่ามันมีตัวข้างใน
ไม่มี
อ๋อ <laughs> เรียนไม่ไหวแล้วเนี่ย เรียนมากเลย กินน้ำเปล่าก็ไม่หายวะ
โอ้ย
เจ็บ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะกอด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 
กอดกอด เอากอดกอดกอด
นี่มันมันมันเท้าตรงนี้แล้วมันร่วง หัวโดนนี่
อ่า
อืม
ไม่เป็นไรเจ็บไหมลูก เจ็บตรงไหน อ๋อก็อยู่เท้าลูกเท้า ไม่โดนใช่ไหม
เออเท้าไม่โดนใช่ไหมเนี่ยมันปุ๊บอย่างนี้เลยใช่ไหม แล้วก็หัวก็โดนใช่ไหม โขกเลยใช่ไหม เจ็บไหมลูกเจ็บไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเป่าให้มา ป้อง ป้อง หาย หายแล้ว วายูวายูจะล่วงทุกร้านไม่ได้
ต้องนั่งเฉยๆดิเออ จะล่วงทุกร้านไม่ได้นะ
โอ้มาม่ากอดวายูไว้ดีกว่า
อ่ะ ไอ้หนู ความรู้สึกตอบตรงๆ เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้หก
ให้หก อ่า
ถามว่ามันอาจจะอร่อยในมุมของคนอื่นแต่หนูหนูแบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้กินอ่ะแล้วมันก็แบบไม่ไม่ถูกปากเออไม่ชอบ
อ่าอ่าไม่ชอบไม่ถูกปาก อ่า แต่คือด้วยคนคนที่เขาไม่เคยกินอย่างอยู่อะเป็นคนที่แบบจะเลี่ยนเลี่ยนง่ายมาก อาหารที่แบบไม่ใช่อาหารไทยอ่ะ ญี่ปุ่นเกาหลีนะกินได้กินได้น้อยมากเลยนะ แต่หยวยอ่ะร้านนี้นะเต็มสิบให้ให้เก้า
หรอ
อร่อย อร่อยมาก
ไม่แต่ปลาเขาสด
ใช่ใช่ชิ้นใหญ่สดใช่สดมากอร่อยมาก
ไข่ปลานี่ก็อร่อย
ไปหาของหวานไหม อ่ะแล้วเดี๋ยวไปหาของหวานกินกัน
ไปล้างปากก่อน
นี่ สุดท้าย อิ่มกันจัด กินไม่ไหวแล้ว จบที่อะไร
เซเว่น
เลเว่นแท่งหนึ่ง พอไหม
พอ
พอแล้ว นี่ ข้าวไม่กิน ไอติมไม่เคยพอ
อืม
อืม อ่ะ อ่ะ อืม
ป๊าป๊ากิน
ไม่เอาเลยให้เมียป้อน อืม
เหนื่อย แกเราจะกินกาแฟ